สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ 12 เมษายน 2568 แล้วนะคะ วันนี้แม่ค้าลอตเตอรี่มาหาแม่เพ็ญแล้วนะคะ แม่เพ็ญว่าแม่เพ็ญจะไปซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนให้ FC ไปเบิ่งกันนะคะ เนาะ แม่เพ็ญซื้อลอตเตอรี่ตัวใด แม่เพ็ญก็ซื้อเลขตัวนั้นแหละเนาะค่ะ FC กะไปเบิ่งนำกันว่าแม่เพ็ญมักเลขตัวใดเนาะ แต่สำหรับยอดผ้าป่าวันนี้นะคะ แม่เพ็ญจะเอาอยู่นะคะ เอาไว้อยู่ แต่ว่าบ่เอาตัวท้ายของยอดรวมทั้งหมดนะคะ จะเอาแค่ยอดรวมของช่องพี่ประหัสและช่องแม่น้องคำแพงที่รวมกันได้ 30,300 บาทนะคะ น้องคำแพงพี่ประหัสอยู่หน้าบ้าน อ้าว สวัสดีค่ะ คนสวย งวดนี้ตัวใดดัง
เพิ่งขายค่ะ
เพิ่งขาย
เพิ่งมาค่ะ
มา คือมาช้าแท้
เพิ่งกลับบ้านนะคะ
อ๋อ
กลับอุบลเพิ่งมา
โอ้ บ้านอยู่อุบล โอ้ ซื้อเลขนำกันตลอด ก็ยังบ่ฮู้ว่าบ้านอยู่ไส คิดว่าแม่นอันนั้น มาอยู่นี่ คุณมหัส ถามหน่อยสิ จะให้ซื้อลอตเตอรี่ตัวไหน 06 เอา 06 ตัวเดียว เว้าม่วนแหน่ เออ จังได๋จ้า ครับ ตั๋วเว้ากับเมียนะ <laughs> ครับ ตั๋ว ครับ ตั๋วเว้ากับเมียผู้ใดสิ เออ เนาะ ก็ว่าครับ จุดตัวเนาะ ครับ
แม่น่ะ
ฮะ
06 90
บ่
20
บ่
เลขแม่อันกำแพงเพชร 06
ล่างบ่
26 11 20 มาออกลาว
มาออกลาว
11 20 น่ะ โอ้ย เสียดาย
ออกลาวหมดเลยทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ออกลาว เฮ้ย ออกกี่ไร่ บ่มีไผถืกอาจารย์
เพิ่นว่า
10 อาจารย์ก็บ่
เมื่อวานนี่เพิ่นว่านำ FC อยู่ว่าอัน เลขลาวเมื่อวานนี้มีหลาย ๆ อาจารย์ให้กันเบิ้ลมา ให้รูดเบิ้ลไว้เด้อว่าสินี่ เพิ่นก็ว่าของแม่ริ้วเขา 11 ตัวเน้นพร้อม เมื่อวานนี่ แม่น คำแพงแกงส้ม เมื่อกี้บอกแม่ไปอะไรนะ ฮะ ฮะ บอกใหม่ดู
ใครบอกมา
ไปเล่นไฮโลเลย
ใครบอกมา
เว้าเอง ย่างเข้าไป
แม่แตนบอกมาบอก
ย่างเข้าไปเฮียนนะแม่ แม่บ่ตอบจักเทื่อ ไปเล่นไฮโลใช่ไหม ว่าซั่น
ไปเล่นไพ่ดีกว่ามั้ง ใช่ไหม เล่นไพ่ไหม
คำแพงแกงส้มเนาะ
เล่นไพ่ไหม
อย่าถืออย่าซ่าเด้อค่ะ FC อันนี้ละครอบครัวตัวป่วนเนาะ อ่ะ
ย่ามันใจดี
อ่ะ มาเบิ่งค่ะ เลขพี่ประหัส 06 ใส่ เอาออกมา
เอาสองเลยบ่ค่ะ
เออ เอาสองชุด เอาไว้ให้เพิ่น เจ้าบ่ต้องซื้อดอกพหัส ข้อยสิซื้อเอง เจ้าบ่มีดวง คันเจ้าซื้อนำยามใดแล้วมันบ่ถืกจักเทื่อ อีหลีแล้วซื้อบ่ถูกจักเทื่อเด้
226 อีกตัวหนึ่ง
06 แล้วก็เอากลับบ่ เอากลับชุดหนึ่งเนาะ
บ่กลับ บ่
บ่กลับบ่
แม่นั่นบอกว่าบ่กลับ
บ่
เลขมันออกตรงๆ เลย
แม่นบ่
กลับไปแน่ จะสุดแน่
06 บ่กลับเนาะ อ่ะ 3003
26 น่ะ คันสิเอา 26
สิเอายอดอันนั้นเพ่นไว้
บ่
สิเอายอดอัน
ยอดผ้าป่าเพ็ญ
ของเจ้าของแม่น
ตัวใด
3003 เพราะว่ามันรวม 30,000 กับ 300 พอดี
โอ้ 30,300 00 เด้
30
อ๋อ แม่กำแพงเพชรเพิ่นให้อัน 06 00 20 กับ 26
ทะเบียนบ้าน 4334 ให้เอื้อยแหน่
ฝันบ่
แม่น
43 ตอนนั้น
ยังมีอย่างละสอง
343 เอา 8 บ่
นั่นเด้ นั่นเด้
แม่นอยู่หลักร้อยอัน
43
43
ยอดผ้าป่าอัน 63 นี่รวมแล้ว
63 ตัวเก่า
563
เอาไว้ฮานอยมื้อแลง 234
นี่ค่ะ 234
โอ้ นี่เนตรงเลย 234
เออ
นี่ค่ะ เออ เอาแค่นี้ละ ตัวกลับกลับกัน 234 รางวัลที่ 1 ได้แม่ ขอจักงวดเนี่ยนะ ปู่เอ้ยย่าเอ้ย
26 ผู้ใดเอาละ
นี่ค่ะ 26 เหลือชุดหนึ่ง
26
ค่ะ ใบหนึ่ง
เพิ่นบ่มีไผเอา เพิ่นหาก็ออกว่าซั่น หาก็ออกมาขาย
มาค่ะ มาฮอดบ้านคืนนี้หนูก็ออกมาเลย
โอ้ นั่นใบเดียวบ่
มาค่ะ
นั่นใบเดียว
จะขายหวยไหม
ซื้อของเลยแม่นั่นลองเบิ่ง
ไม่ไปเหรอ
อันนี้เป็นเลขทะเบียนบ้าน แม่เพ็ญเอาไว้ติดไว้เฉยๆ เพราะว่าฝันว่าลูกชายพี่ประหัตพาแฟนมาเยี่ยมสามครั้งแล้ว ฝันเห็นสามครั้งแล้ว บ่แม่นฝันแค่เทื่อเดียวเด้ ฝันสามเทื่อแล้วเห็นว่าลูกชายคนโต แล้วลูกชายผู้ใหญ่เพิ่นพาผู้สาวมายามพ่อเพิ่นว่าซั่น นี่ค่ะ
สามเทื่อ นี่เดี๋ยว 20
ใบเดียว
นี่ 02 แม่ มีแต่ 20 บ่
20 แม่เพิ่นเอา
20 สี่ สี่ละ
ใส่ 2442 เลย
แล้วก็สอง
824 อันเลขทะเบียนบ้านแหละ ซื้อสลับไว้ซื่อๆ 920 824 เอาตัวนี้มันสวย
442 กับ 542
442 กับ 542 นี่สวย นี่อันนี้เพราะว่าเลขหน้ามันก็เป็นอันบ้านเลขที่คือกัน โอเค เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันสุดท้ายค่อยว่ากันใหม่ มาค่ะ แม่เพนก็จะได้เลขทะเบียนบ้านเอากลับกันเนาะ 4224 แล้วก็ 4334 นะคะ 32 ยังบ่มักอยู่ <laughs> อันนี้เป็นเลขยอดผ้าป่านะคะ FC 3003 นี่ค่ะ ยอดผ้าป่า 3003 เนาะ อันนี้เลขพี่ประหัส พี่ประหัสเพิ่นบอก 06 เพิ่นว่าบ่ต้องกลับ แม่ว่า
กลับแน่ค่ะ
เอาชุดหนึ่งไปกลับไว้ชุดหนึ่ง เนาะ เดี๋ยวบ่กลับกะตับแตก 660 กับ 460 เอาเป็น 460 ดีกว่าเนาะ โอเค 46 640 460 อ้าว เลขไหม โอเคค่ะ อ่ะ นับกี่ใบ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 20
2,000 พอดีค่ะ FC เนาะ แม่เพ็ญซื้อ แม่เพ็ญจะซื้อกลับทุกตัวเลย บ่ว่าแต่หยัง บ่ได้ซื้อว่า แม่น ซื้อบนซื้อล่างพร้อม บ่ได้ว่าสิซื้อแต่ล่างอย่างเดียว ซื้อแต่บนอย่างเดียว เห็นบ่ เพิ่นฟันธงมาให้สองงวดแล้ว เลขหมอดูเลขเด็ด อันเห็นบ่ ฟันธงงวดนั้น 63 ล่างอย่างเดียว กันบนนิดๆ นะลูก ว่าซั่น ออกบน
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่ ลูก 87 ล่าง กันบนนิดๆ นะ ว่าซั่น ขึ้นบน เออ ก็คันเพ็ญซื้อ เพ็ญจะซื้อทั้งบนทั้งล่างไว้ทอๆ กันนะคะ FC เนาะ แต่ว่างวดที่แล้วเชื่อพ่อแฮงก็เลยกันบนไว้หน่อยนึง <laughs> เพราะมันสิมาล่างแหม 87 นะ เออ
ได้อยู่แม่นบ่คะ
ได้อยู่ รอมื้อสุดท้ายเบิ่งหลานมันสิฝากซื้อเลขตัวใด มันฝากสามงวด เข้าทั้งสามงวดแหม ถืกทั้งสามงวด สองคู่ งวดละสองคู่น่ะ ถืกจ้อย เจ้าของซั่นซื้อเป็นหางว่าวยังบ่ถืกเนาะ อ่ะ ตามนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขแม่เพ็ญซื้อนะคะ ซื้อตามเลขตัวเองมักเนาะค่ะ ก็คือ 43 มักแฮงค่ะ 43 34 นี้มักหลายกว่าหมู่เด้อค่ะ มักในใจอยู่แล้วเนาะ มักในใจอยู่แล้วค่ะ มักแต่โดนมาแล้วค่ะ พัดมาฝันเห็นลูกชายพี่ประหัสมาบ้านเนี่ย ก็เลยมาเปาะเจาะเหมาะกับเลขบ้านเจ้าของนะคะ 234 ก็เลยมักเติมเข้าไปกันเนาะ อ่ะ ตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ซื้อเลขลอตเตอรี่ก็จะมี 43 ย้ำให้อีกเทื่อหนึ่งเด้อ 43 34 เนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ 4224 เนี่ยค่ะ 32 บ่เอาเด้อจ้ะ เอาบ่แม่นตัวนี้ นี่ 4224 เนาะ แล้วก็ 3003 ยอดผ้าป่านะคะ ยอดผ้าป่า 0330 เบิดแล้วบ่
ยังเป็นเลขใบค่ะ เอาบ่
เอา 30 ก็เบิดแล้วเนาะ นี่นะ เลขใบ เอาอยู่เนาะ เพื่อว่าเอฟซีทางช่องแล้วก็แม่น้องคำแพง พี่พหัสร่วมบุญกัน อาจจะเพิ่นให้โชคเฮาก็ได้เนาะค่ะ เอฟซี อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ส่วน 6006 ของพี่พหัสนะคะ เอฟซี ผู้ใดมักตัวใดก็จัดไปนะคะ สำหรับแม่เพ็ญแล้วซื้อเลขหลายคู่อยู่เด้อ อย่าถามว่าแม่เพ็ญเน้นตัวใด แม่เพ็ญบ่เน้นจัก ท่อๆ กันเบิด <laughs> อ่ะ ตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งทะเบียนบ้านก่อน เดี๋ยวเอฟซีจะถามว่า เว้าเรื่องทะเบียนบ้านคือบ่ถ่ายให้เบิ่งแหน่ จะว่าไหมเนาะ นี่ค่ะ ทะเบียนบ้าน บ้านนี้อยู่แล้วรวย เงินทอง โชคลาภบารมีเนาะ พหัสผ่องแผ้ว 234 หมู่ 4 จ้านะคะ เอฟซี งามบ่ คันงามก็ตามได้ บ่งามก็ผ่านเด้อจ้า ทุกๆ อย่างเป็นแค่แนวทางนะคะ อย่าลืมเข้าไปสั่งตำไทยตำลาวได้นะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปทุกเมื่อทุกเวลาจ้า ดอกแก้วกำลังบานนะคะ สวยงามมากค่ะ